ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องส่องเลข Channel ครับมาดูแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้แล้วก็ แนวทางหวยรัฐบาลไทยด้วยนะครับประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจากสำนักจารย์บอสสายมูที่ทำพิธีขอโชคลาภด้วยธูปตัวเลขสามตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจัดทำคลิปเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับมาดูเลยครับสำนักจารย์บอสสายมูทำพิธีขอโชคลาภบูชาโชคนะครับซึ่งจุดธูปสองดอกนะครับสองดอกนี้ก็คือเป็นแนวทางให้กับหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าและก็แนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับธูปสองดอกนี้นะครับก็จะมีตัวเลขทั้งหมดสองชุดนะครับคุณผู้ชมก็ลองนำเป็นแนวทางแล้วก็ลองใช้วิจารณญาณนะครับดูว่าตัวเลขเป็นตัวอะไรตีเลขตีความเป็นอย่างไรนะครับก็ลองดูสำหรับแนวทางทางช่องสองเลขเรานะครับก็เรียบเรียงให้ดังนี้นะครับ สำหรับ แนวทางจากจารย์บอสสายมูนะครับ ธูปสองดอกนี้นะครับแนวทางหวยรัฐบาลไทยแล้วก็แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับก็จะมีสองชุดตัวเลขก็คือเจ็ดสี่สองและสองเก้าหนึ่งย้ำเจ็ดสี่สองและสองเก้าหนึ่งทีนี้นะครับ มาดู ตัวเลขนะครับที่เป็นเจ็ดสี่สองจากธูปก้านหนึ่งนะครับซึ่งเจ็ดสี่สองนี้นะครับจารย์บอสบอกว่าสองเท่ากับห้าก็จะเรียบเรียงตัวเลขได้ดังนี้ก็คือเจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่ห้า เจ็ดสี่สอง เจ็ดสี่ห้าจับคู่ก็จะเป็นสี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สองเจ็ดย้ำสี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สองเจ็ดอันนี้เป็นธูปดอกแรกนะครับก้านแรก สำหรับแนวทางนะครับแล้วก็ธูปอีกดอกหนึ่งนะครับจะมีตัวเลขก็คือสองเก้าหนึ่งย้ำสองเก้าหนึ่ง ทีนี้นะครับ สองเท่ากับห้า หกเท่ากับเก้าย้ำสองเท่ากับห้า หก เท่ากับเก้าคือตัวเลขเดียวกันนะครับอันนี้เป็นทริคจากจารย์บอสสายมูแนะนำมาให้นะครับเรียบเรียงก็จะเป็นสองเก้าหนึ่งแล้วก็ห้าเก้าหนึ่ง หก ย้ำนะครับสองเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นสองหกหนึ่ง ห้าหกหนึ่งย้ำสองหกหนึ่ง ห้าหกหนึ่งรวมกันแล้วนะครับสำหรับ ธูปดอกนี้ก็จะเป็น สองเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง สองหกหนึ่ง ห้าหกหนึ่งมีทั้งหมดสี่ชุดนะครับอันนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณนะครับนี่ก็เรียบเรียงมาให้ให้คุณผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นทั้งหวยรัฐบาลไทยและหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆอีกหลายๆสำนักสวัสดีครับ